คืนมันผิดอะไร
มึงห่วงแต่เงินในกระเป๋าตัวเองน้องโดนแขวนอ่ะไม่จำเป็นต้องมานั่งแขวนนี่ครับเรามีอะไรเราก็แจ้งนายกไปเลยสู้ไปแจ้งเลยดีกว่า
ครับพี่ผมเข้าใจที่พี่จะสื่อนะครับพี่
เพราะคนมันคนที่มันมองเข้ามาไอ้เหี้ยแก๊งหัวเมืองมันมานั่งพูดเถียงกันอย่างนี้กันเหรอวะ ก็ปล่อยให้เขาเป็นอย่างนั้นไปเองอยู่นิ่งๆ ใจร่มๆเหมือนน้ำต้มไก่
กูเสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกมพวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say.
ครับพี่ต๊อด
สิ่งเมื่อวานเนี้ยพี่ได้ไปดูแล้วนะย้อนหลังไม่เราไม่ควรเอามาพูดนะน้องอย่างนั้นน่ะ
โอเคครับเข้าใจแล้วครับพี่ต๊อด
อืม เพราะว่ามันจะทำให้แบบว่าเด็กมันจะรำกันเว้ยมันไม่จบไม่สิ้นสักทีมันจะแบบว่า รำกันเป็นอาทิตย์อย่างเงี้ย ถ้ามีก็คือแบบว่า
เอ้ย
ส่งไปเลยส่งให้แบบนายกไปดีกว่า
โอเคครับพี่
ใครอยากรำก็รำไปแค่นั้นเอง เพราะว่าคนดูของเรามันก็ พี่ว่ามันก็พัฒนามาแล้วนะส่วนหนึ่งอะน้อยมากนะ
โอเคครับพี่
อืมโตโตได้แล้วเว้ยน้องเอาใหม่
ครับพี่ต๊อดครับพี่
ใครจะมาแฉจะมาด่ามึงออกหน้า stream ก็ปล่อยไป
คุณหนูโปโลทราคูเอลเอ็กกำลังจะหนี
โอเคครับพี่
อืม
เรื่องมันนานแล้วด้วยแหละครับพี่ผม
ตายออกตระกูลเพราะโดนจับได้ไม่มีใครช่วยครับต๊
อะไรนะ
เรื่องมันนานแล้วด้วยครับพี่ผม
อบก็ไม่สน
อ้าวใช่เหรอ
ไม่น่านั่น
ทำไมไอตั้มสไรมึงไม่โดนใบไอรามไอเมโลสไนก็ไม่โดนใบ
อืมทำไมตามโซนายไม่โดนในรามผมไม่รู้อ่ะคนดูอันนั้นน่ะใครมีหลักฐานก็ถ้าอยากแจ้งว่าผิดกฎก็ไปแจ้งกันเอาเองส่วนตัวผมอ่ะผม มีหน้าที่สอนบอกน้องๆพออยาก ไม่ใช่ไม่อยากให้ทำแบบนั้นน่ะ แบบเมื่อวานนะเขือพี่ตื่นมาพี่ก็งงว่าเออแม่งทำไมพูดกันอย่างนั้นถึงเขาทำ เราไม่จำเป็นต้องไปทำตามเขา เพราะเราจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วตอนเนี้ย
โอ โอเคครับพี่เจตนาผมแค่อยากจะปกป้องน้องๆครับพี่เมื่อวาน
เออ เพราะว่าคนที่มองเข้ามามันไม่ใช่แค่คนดูนะเว้ยคนอื่นเขาก็มองเข้ามา
มึงห่วงแต่เงินในกระเป๋าตัวเองน้องโดนแขวนได้ไม่เป็นไรไอ้เขือมันแขวนคืนมันผิดอะไร
โอเคครับพี่
มึงห่วงแต่เงินในกระเป๋าตัวเองน้องโดนแขวนอ่ะไม่จำเป็นต้องมานั่งแขวนนี่ครับเรามีอะไรเราก็แจ้งนายกไปเลยสู้ไปแจ้งเลยดีกว่า
ครับพี่ผมเข้าใจที่พี่จะสื่อนะครับพี่
เพราะคนมันคนที่มันมองเข้ามา ไอ้เหี้ยแก๊งหัวเมืองมันมานั่งพูดเถียงกันอย่างนี้กันเหรอวะ ก็ปล่อยให้เขาเป็นอย่างนั้นไป คนมันพาลน่ะมันก็ปล่อยให้มันพาลไปเรื่อยๆแค่นั้นเองอยู่นิ่งๆ ใจร่มๆเหมือนน้ำต้มไก่ อธิบายให้แค่คนดูเขาฟังเขาก็เข้าใจแล้ว
ติ่ง DMH มึงฟังไอเบียวมากไปนะมีแต่พวกปัญญาอ่อนชีวิตจริงทำแอคหล่อเท่ฟอร์มครึมนิสัยเหี้ย
<coughs> ไม่เพราะอีกอย่างหนึ่งอ่ะคนดูผมจะบอกอย่างนี้ว่ามันบอกทั้งเขือทั้งคนดูและกดตัวเองพูดนะ คือมันมีคนใหญ่มองเข้ามาด้วย อืม พี่อยากต่อไปเนี้ยพี่อยากแบบว่าถ้าผิด จริงๆเขาผิดอะไรหรือว่ายังไงอ่ะถ้าน้องไม่โอเคไม่ต้องมาพูดหน้า stream น้องก็ไปแจ้งถ้ามันผิดต่อประเทศจริงๆนะ น้องก็แจ้ง ไม่จำเป็นต้องเอามาพูดแบบออกหน้า stream กัน
โอเคครับพี่
ขออย่างเดียวเลย ถ้าเขาจะพูดอะไรก็ปล่อยเขาพูดไปให้เขาผ่านไป แค่นั้นเอง
โอเคโอเคครับพี่
มันจะมีปัญหาเฉพาะแก๊งแก๊งนั้นแก๊งเดียวแค่นั้นเอง
ครับพี่
ทำ
เพราะว่า
ให้คนทั้งคนดูทั้ง ของเราทั้งของคนอื่นที่เขามาดูเราอย่างเงี้ยให้เขารู้ไว้ว่าเออเราเปลี่ยนไปแล้ว
ครับพี่อ๋อที่จริงเรื่องมานานแล้วด้วยเหรอครับพี่ถ้าแจ้งเขาน่าจะแจ้งไปตั้งนานแล้วถ้าอยากให้ประเทศดีขึ้นด้วย
อืมอันนั้นก็เรื่องเขา
โอเคครับพี่ผมเข้าใจแล้วครับพี่
พี่ก็งงเหมือนกันถ้าเราไม่เล่นกับเขาอะพี่สัญญาเลยว่า4-5 เดือนเนี้ยถามว่ามีเล่นกับเขาอีกไหมรอบหน้าเราค่อยคุยกันอีกทีแต่ว่าไม่น่าจะมีเล่นแล้วจะขอนายกไว้แล้ว ว่าเออเป็นไปได้ก็ไม่อยากเล่นกับเขาเพราะเล่นไปกลัวมีปัญหากันอีก อืม
ฤดูหนาวกำลังจะมาโคตรพ่อโคตรแม่มึงอะมีแต่ฤดูที่ฉันเหงาประเทศกูไม่มีวันตาย
ถูกต้องครับ
มันก็เล่นกันได้แหละครับพี่ต๊อดต่อไปมันน่าจะดีขึ้นนะผมว่า
อืมอืม มันก็ขออย่างเดียวขอแบบว่าไม่เอาแบบ ตัวเสี้ยมอ่ะ ฝั่งเรานะ ห้ามไปเสี้ยมห้ามไปนู่นไปนี่เลย ขออย่างเดียวไม่เอาตัวเสี้ยม ฝั่งเราอ่ะ
ครับพี่
เลิกคุยเรื่องเก่าๆแล้วอะไรทั้งมัน
โอเคครับพี่ต๊อด
ไอ้ตั้มเปิดคลิปบูลลี่ไอ้ออปโป้มึงห่วงน้องในแก๊งบ้างไหมละหรือห่วงแต่ไม่มีคนเติมกาชา
ทำไมผมจะไม่ห่วงครับทำไมผมจะไม่ห่วง เรามีอะไรเราก็คุยกันสิถูกไหมเออถ้าเขาแขวนก็ปล่อยเขาไป ถูกไหม เรารู้กันเออเขาแขวนเรารู้เรารับรู้แล้ว ก็แค่นั้นเอง เราจำเป็นต้องไปแบบ กระโชกโฮกห้างเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เย็ดแม่มึงแขวนเนี่ยกันอย่างนี้มันก็ไม่จบไม่สิ้นไงมันก็จะลามลามไปเรื่อยๆ คือตอนนี้เราเปลี่ยนไปแล้วถูกไหม เรามาจากที่ไหน และตอนนี้เราอยู่ที่ไหน คือก็น่าจะรู้ ตอนที่จุดยืนของเราก็คือเมืองของพี่กับพี่คิง ถูกไหมเราทำอะไรเราก็ให้เกียรติ แฟร์ๆกับเขา แค่นั้นเองถึงว่าเขาไม่แฟร์อะสักวันอ่ะ มันก็โดนลงโทษเองไม่เชื่อกูเหอะ เห็นปะ ถึงวันนี้เขาจะจับไม่ได้วันข้างหน้าก็ยังจับไม่ได้เดี๋ยวมันจะมีสักวันอะ ที่เขาจับมันได้ เพราะว่ามันมีตัวขายอยู่แล้ว
ติ่งไอแค้นไอหมึกจัดมีแต่พวกเบียวไอสัตว์ทำทรงฤดูหนาวกำลังจะมาหนาวพ่อหนาวแม่มึงอเบียวจอ
โอ้โห ติ่งไอ้แค่นี่มันจัดมีแต่เบียวไอ้สัตว์ฤดูหนาวอะไรของมึงครับ
มันเดือนนี่แล้วไงครับพี่เดือน11แล้วมันช่วงเข้าฤดูหนาวของไทยแล้วไงครับพี่
อ๋อ
ใช่ครับพี่
ไม่เห็นหนาวแล้วนะพี่เห็นร้อนกันเต็มกลุ่มเลย
ผมบ้านผมฝนตกอะไรเต็มไปหมดเลยนะ
ร้องหมดเลยเหรอ
ฝนตกอะไรเต็มไปเลยช่วงของผมนะ ยัง เช้าๆก็ร้อนๆตกเย็นฝนตก
โดนไป11คนแก๊งเอาไงต่อพี่
ชุบหน่อยชุบหน่อย
พี่ต้อนเดี๋ยวพี่เคยชุบ
โดนไป11 คนแก๊งเอาไงต่อพี่ก็ต้องหาใหม่ครับต้องหาเพิ่ม
หน่อยน้อง
เพราะว่าเราจะมาอยู่ที่เดิมมันไม่ใช่อ่ะ อืมมันอยู่ที่เดิมอย่างนั้น เป็นไปไม่ได้อ่ะก็ต้องให้คนดูช่วยหาคนใหม่ ก่อนจะหาคนใหม่ผมมีน้ำจะมานำเสนอ
แล้วจะเรียกคนรวมไหมอะเพื่อน
นะครับเป็นน้ำจีบิดนะครับ อร่อยผมกินทุกวันเลยเห็นไหมหน้าผมใสตลอดเลยทุกวันเนี้ย โคตรล่าเริงมีความสุขชิบหาย เห็นไหม ผมจะเทใส่นี้แล้วกันแก้วนี้เออไม่เอาดีกว่ากินเป็นกระป๋องแล้วกันเพราะว่ากินเป็นกระป๋องน่าจะอร่อยกว่า
กูถามว่าทำไมไอ้ตั้มไม่โดนใบแดงมันสไนมึงวันนั้นที่มึงเปิดให้ดูนายกก็บอกโดนแต่ยังไม่โด
อืม อันนั้นไม่รู้ก็รอนายกเขาตัดสินใจก่อนครับอันนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ได้แค่แจ้งเรื่องไปแค่วันนั้น อืม ผมก็บอกว่ามีหลักฐานก็มันโต้แย้งเอาแค่นั้นเองผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เอาเป็นว่าจบเนาะเราคนดูเนาะสัญญากับผมแล้วเนาะ ถ้าคนมันจะขี้แค้นหรือว่ามันจะทำอะไรก็ปล่อยมันทำไป เนาะเพราะว่าคนที่มองเข้ามาเขาไม่ได้มองแค่ผม เขามองไอ้แก๊งนั้นด้วย อืม เราอยู่แค่ของเราอะเราโตกันแล้วถึงจะมีเด็กดูเราก็ โตกันแล้ว มันจะพูดเอาเท่เอาหล่อหรือว่าด่าคนนู้นด่าคนนี้ออกอะไรก็ปล่อยมัน
ฤดูหนาวกำลังจะมาแล้วทีร้านก๋วยเตี๋ยวก็ขายลำบากหิมะตกมึงเบียวจัดเลยต๊อบร้านมึงกับร้าน
เออใจเย็นน้องธนภัทรน้องก็
พี่ชายตะฝากถามน้องเขือให้หน่อยเคยดูเกมออฟโทนไหมพวกเบียวน่าจะชอบดูพวกลูกกระรี
ครับ คืออ่านดูให้ฟังหน่อยดิ ดูใน stream พี่อ่านให้ฟังหน่อย
พี่จายตาฝากถามเขือให้หน่อยเคยดู Game of Thrones ไหมพวกเบียวน่าจะชอบดูพวกอุ้ย ผมก็เคยดูมันสนุกนะ
อืม บอกพี่ไม่แฟร์ มันมีคนเม้นด้วย ตอนแรกกูยังไม่อ่าน บอกพี่ไม่แฟร์อย่างนั้นอย่างนี้ถ้าผมไม่แฟร์อะน้องผมโดนแค่คนสองคนที่เหลือเดี๋ยว ผมช่วยแล้วเอาจริงๆผมไม่มานั่งแบบ งำเงือกมานั่งพูดอย่างนี้หรอกให้น้องโดนเยอะขนาดนี้หรอก อันนี้อะที่โดนก็คือมันทำผิดจริงๆผิดก็ต้องยอมว่าไปตามผิดนี่ผมยังไม่แฟร์อีกหรอกครับ แค่นั้นเอง เนาะคนดูก็น่าจะเข้าใจ เล่นมาตั้งนานมันก็ไม่มีปัญหาเพิ่งมีจะมีปัญหาใหญ่
ถ้ามึงขอให้กูจบกูจบได้นะแต่มันต้องโดนใบแดงนะ
ครับ เข้าใจครับพี่นิมิตผมเข้าใจครับพี่แต่ว่าผมขออย่างเดียวก็คือ ผิดว่าไปตามผิดนายกเขามีหลักฐานผมบอกแล้วน้องๆว่าคนไหนทำผิดหรือว่ามีอะไรก็ไปแจ้งไม่ต้องเอามาพูดอย่างนี้เรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้ว ก็คือเคลียร์ให้มันจบรีบเคลียร์ให้มันจบแล้วก็แล้วงั้นก็ต่างคนต่างอยู่ แค่นั้นเอง
ไอ้เขือขอโทษประเทศยัง
ไอ้เขือเขาถามว่ามึงขอโทษประเทศยัง
ขอโทษประเทศเรื่องอะไรเหรอครับพี่มันเป็นผมว่าเรื่องทั้งหมดมันเป็นที่รายบุคคลด้วยทั้งหมด
อืม
ประเทศไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลย
สวัสดีครับพี่เลิฟ
สวัสดีครับ
เป็นไงไหมพี่
เข้ามาพี่
เขาจะกลับมาเหรอเนี่ย
ไหนพี่ โดนกันหนักเลยนี่หว่า
โอ้ยเมืองยัง900อยู่เลยใครรอคนดูครับใครรอ มาสอบบ้างครับรอบนี้ก็น่าจะรับ18ขึ้นนะครับเพราะว่า ผมก็ไปเสนอเขาพวกนายกผมก็ได้แค่เสนอว่าแบบว่าเออ รับสัก18ขึ้นไปไหมผมว่า18เขาก็น่าจะรู้เรื่องอาจจะเป็นยังไม่โตวัย20แต่ว่า18ผมก็น่าจะโตแล้ว นะครับรอบนี้ก็18อืม คนดูก็ใคร18ก็รอได้
แค่ชื่อเมืองมันยังก๊อปทาวเลยสภาพ
อืม ใจเย็นน้องใจเย็น อืม
สูตรร้านก๋วยเตี๋ยวไอต๊อบทำปกติเลยครับ แต่จะมีเศษหิมะของวินเทอร์เบียวปะปนนะครับ
โอ้ยน้องใจเย็นๆโดแรงไป ใครจะไปกินได้อะไรอย่างนั้นน้องก็ ใครรอสอบบ้างเนี่ย ผมเอาง่ายๆฟังผมนะ
ที่มึงบอกประเทศเลี้ยงโปร
หมดเยอะ อืม อ๋อเขาบอกว่าเขาเอาง่ายๆเขายังให้เขือขอโทษประเทศที่บอกว่าประเทศที่เขือพูดคำว่าประเทศเลี้ยงโปอะ
จีบีดสองสีผสมกันทีเด็ดเลยครับยันเหมือนน้ำท่อมเลยครับ
อ๋อเรื่องนั้นผมก็ต้องขอโทษด้วยครับ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ประเทศครับผมอาจจะใช้คำพูดผิดอาจจะเป็นคน
ไอ้ตั้มขอโทษยังรับเงินหลังบ้านแต่พูดให้ประเทศเสียหาย
ไป
โอ้ยสราวุธน้องก็พอเถอะน้อง เขาจะทำอะไรก็ปล่อยมันทำไป เนาะ คือตอนเนี้ยกูบอกเลยนะคนดูเราอ่ะคนดูผมเองนะที่ยังดูผมและรักในตัวผมแล้วก็รักในแชทอย่างเงี้ยที่ไม่ใช่ติ่งของคนอื่นนะ ผมว่าคนดูแบบอย่างเงี้ยคนดูเวล10ละ
หมาเห่าพ่อพ่อกัดแม่ร้องไห้เห่าเห่าเหมือนบ้าบ้าของห้องพ่องควายงงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแอดสตอแตงหอยลายดำเต่าแอด
ไม่ใช่เวลหนึ่ง ตันที่สุดคือ10 ของเราอ่ะมา8มา 9มา10 แล้ว ผมคิดว่า ไอ้พวกที่หนึ่งที่สองอ่ะ ก็น่าจะรู้ว่าเป็นใครแล้วก็ยังอยู่ที่เดิม แต่พวกมึงอ่ะมา8มา9มา10กันแล้วเว้ยกูจะพูดให้ นี่กูกล้าพูดเลย ขนาดผมทำผิดคนดูยังลำผมก็ยอมรับว่าบางทีผมก็ทำผิด อ่ะคนดูก็ลำก็จริงอ่ะไม่จำเป็นต้องมาเข้าข้างผม
เมืองดีๆที่ลงตัวมาสอบกันได้นะครับสไนทาวยินดีต้อนรับ มันดู8ภาคอ่านนิยายจบยังเถอะไปเบียวเกมออฟโทรน
ใจเย็นน้องโอ้โหโดก็เดือด เดือดจัดๆเนาะ ยงยุทธเป็นงานเป็นอะไรมาก ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ตั้มตั้มที่ขอค่า KFC หน่อยดิเห็นขอบ่อยจังเองขอไปซื้อ KFC หรือก๋วยเตี๋ยวน้อง
อืม น้องมันไม่มีเราก็ต้องให้น้องมันหน่อยไงถูกไหมล่ะ บางทีน้องมันไม่มีน้องมันก็อยากมีอะไรอยากกินอะไรอย่างอะไรเงี้ยผมก็ให้ก็นั่นแหละ ก็เป็น ขออนุญาตใช้คำพูดนี้เลยก็เป็นแบบผมไม่ได้ใช้เงินก้อนนั้นอ่ะ
อารมณ์เลขอะไรโรม
300-400ก็ มีไปก็
อะไรพี่ยก
เลขอะไร
ให้มันกินไป
เก้าอี้
ให้น้องมันได้กินได้อะไรด้วย
กระเป๋า อ๋อ 45พี่45
ก็ไม่พูดให้หมด
ตอดครับพี่ตอดครับสอบถามกาชามาอีกที่ตอนไหนผมไม่รู้ครับ ผม แต่มันเบียวจริง อะไรอะวินเทอร์อะไรผมไม่หักยุ่งหรอกครับ
ไอตั้มเลี้ยงโปรขอโทษประเทศยัง
ต้องมาพิมพ์ ไอ้ตั้มเลี้ยงโปรขอโทษประเทศยังคืออะไรอ่ะ
มึงถามไอเขือดิเรื่องไอรามกับเมนโลที่สไนไอเขือส่งหลักฐานไปยังกูรอฟังอยู่
เขือมึงอ่านโดเนทนี่ มันถามอะไรกับกูเนี่ย ไอ้ขอข้าวหน่อยดิใครมีข้าวบ้างอ่ะ150ใครมีข้าวบ้าง เขือ เขือ โอ้เงียบครับถามไปก็ไม่ตอบหรอก ฮัลโหล เขืออ่านโดเนทดิ
ต้องรอดูครับไม่รู้เหมือนกัน
เกมออฟโทฟรือจะสู้วินเทอร์ออฟเบียว
อะไรนะ
ต้องรอดูไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะได้ยินเนาะ Game of Thrones หรือจะสู้ Winter of Fear
แล้วมึงเป็นควยไรละกูก็หยอกไอต้าแบบนี้มาแต่ไหนละมึงอะเป็นส้นตีนไร
อุ้ย โอ้โห โอ้โห พี่ยงยุทธเดือดไอ้ใครเนี่ย
จะมีรอบอายุ16ไหมครับพี่ชาย
ผมไม่รู้ว่าต้องถามคิงว่ะส่วนตัวนะเพราะว่าผมไม่ได้ทำหลังบ้านคิงก็น่าจะคุกคีกับหลังบ้านนะ ผมก็ต้องถามคิงแล้วไม่งั้นก็ถามโดครับ แต่ผมว่า18นี่ก็ไม่โอเคหรอคนดูอยากสอบมาเล่นอย่างเงี้ย คือผมจะพูดอย่างนี้ ถามว่าผมอยากได้คนเก่าไหมผมอยากได้คนเก่าผมอยากได้คนใหม่ไหมผมก็อยากได้
เล่นเกมผีหน่อยครับพี่ชายครับ
ผมอยากให้คนดูทุกคนอ่ะ มีส่วนร่วมเว้ยเพื่อจะได้เป็นแก๊งเดียวกันอ่ะ
สวัสดีครับผม
อืม
ใช่
ดีเบสส้ม
ไอ้แซะวะ
อะไรเว้ย
ได้ครับวันนี้เล่นเกมผีให้ครับ
ไอ้เขาแซะ
ส่วนเรื่องหมึก มีสะพายอีก เดี๋ยวจะพูดให้ฟังเรื่องหมึก
เราเหลือรอดกันแค่นี้ใช่ไหมเนี่ยพี่
ผมขอไปอยู่อภิชาติฟาร์มสักเดือนได้ไหมครับ
ผมขอไปอยู่ได้ครับน้องได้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  ได้ครับ
คุยอะไรสัตว์ พี่กูโดดต่อยทำมึงวงแตกแล้วกูชนแหลกทำมึงงงแดกจนสะบงแหกมึงชนะกูเหยเหี้ยมันคงแปลกเจอกับพวกกูเหยสักกูคงแดกมีแค่ไม้เลือสู้อะไรกับคมแฝกเมียมือสู้มือกูได้จับมันลงแขกทรงผมทรงแปดทรงแอคทรงแกะที่พวกมึงเคยได้ช่วยพอแกกูยังไม่ลงแข่งไอสัตว์มาไอสัตว์กูให้มึง200ของกูเต็มตู้ไอ้หน้าเหี้ยมของน้อยพวกกูรวยจัดอย่าเสลือมาขอพอยกูไม่สนว่ามึงเป็นใครกูเล่นมึงยับตะขอร้อยให้ร้อย